วันนี้ เห็นเป็นรูปลังใช่ไหมฮะ แต่ว่าคิดว่าหน้าปกไตเติ้ลของตัวคลิปน่าจะสปอยแล้วว่าจะทำอะไร วันนี้จะมา เปิดกล่องครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลังสุ่มที่กำลังฮิตๆกันนะครับ แต่ว่าเป็นลังที่ เอ่อพอจะรู้อยู่แล้วบ้างว่าของในกล่องเป็นอะไร เพราะว่า เป็นของที่บิดมาด้วยตัวเอง แต่อยากชวน เพื่อนๆมา ช่วยเปิดลังว่า มันมีอะไรบ้าง เพราะว่าของมันมาถึงช้าใช่ไหม ผมก็ลืมไปแล้วว่ามันต้องมีควรจะต้องมีอะไรบ้าง โอเคมาดูด้วยกันนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นลัง ที่ใช้กันกระแทกนะครับ ชิ้นแรกเป็นอะไร โอ้โห ห่อแน่นหนามากครับ มาดูกันเถอะ เดี๋ยวผมตัดไปดูกันต่อครับ ตะกี้แอบตัด เอ่อ สกอตเทปที่เขาติดไว้ จะได้ออกง่ายๆ ยังไม่หมด จริงๆอยากจะ เอ่อ ข้ามขั้นตอนการตัดออกไปนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆ อ่า เป็น แผ่น N <coughs> โทษครับ <coughs> วันนี้เป็นตอนเช้านะฮะ ก็เลย เสียงยังแหบอยู่ เป็นแผ่น เอ็น หกสิบสี่ นะครับ จำได้ละ เพราะว่าบิดเครื่อง เอ็น หกสิบสี่ ได้ ก็จะมีแผ่นเกมแถมมาด้วย เกมนี้เป็นเกม Smash ครับ อืม ต่อนะครับ ก็ พอบิดเครื่องได้ก็จะมีแถมเกมมาให้ด้วย อืม ใจดีมากเลย แถมมาให้ห้าเกมเลย อันนี้ Mario Party นะครับ เอ่อ เวอร์ชันไหนนะ เหมือนจะเป็นภาคแรกเลยไม่ได้ เพราะไม่ได้มีเขียน ภาคสอง ภาคสามอะไรไว้ ตอนนี้มันก็เป็นเกมที่ดัง เพราะว่ามัน มีหลายภาคแล้ว เล่นกันกับเพื่อนได้หลายคน แล้วก็ ทอยลูกเต๋าใครว่าใครไปลงอะไร มันเหมือนเกมกระดานสมัยก่อนที่ว่า เดินไปลงตำแหน่งอะไรแล้วต้องทำอะไรเนี่ยฮะ ถ้าบ้านบ้านเราคุ้นๆกันหน่อยก็จะเป็นเกมเศรษฐี แต่ว่านี่ไม่ใช่เกมเศรษฐี เป็นเกมที่ ลงตรงไหนก็ต้องทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง ที่มีผลต่อไอเทมอะฮะ เพื่อที่จะไปปรับบอส โอ้อันนี้เจ๋งเลย อันนี้จะเป็นโปเกมอน ได้เกมดังๆทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นโปเกมอนอีกภาคหนึ่ง เอ่อ โปเกมอนนี่มันจะมีหลายภาคนะฮะ จริงๆผมไม่เคยเล่น เอ็น หกสิบสี่ นะ แต่ผมเห็นในผงของเกม Game Boy มันจะมีภาค ภาค Red ภาค Green ภาคอะไรพวกเนี้ย โอ้ มีเซลดาด้วย เซลดานี่ก็ดังมากนะครับ ตอนนี้ใน Nintendo Switch นี่ ก็ดังใหญ่เลย เพราะว่าเป็น Open World แผ่นสภาพดีทั้งนั้นด้วยเลยนะครับ นี่ก็เป็น ใช่ Mario น่าจะเป็น Mario Party เหมือนกัน อ่าใช่ Mario Party เป็นภาคสาม ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมดังครับ ได้เกมดังทั้งห้า ทั้งห้าเกมเลย ดีมาก ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นสาย กับหม้อแปลงนะครับ มาดูกันครับว่าตัว เอ็น หกสิบสี่ ใช้ อะไรยังไงบ้าง แอบไปแกะมาให้แล้วนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะฮะ อันนี้มันก็จะเป็น สาย เอ วี สไตล์อย่างเงี้ยใช้ด้วยกันกับ GameCube ได้ เพราะว่า Nintendo ก็มีตัวเครื่องเกมมาหลายเกมแล้วใช่ไหม มันก็จะ เอ่อ บางอย่างที่ใช้ร่วมกันได้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยทำให้ใช้ร่วมกันได้ ก็เพราะว่าเดี๋ยวก็จะขายของเขาไม่ออกฮะ ชอบทำมาออกอะไรออกมาใหม่แล้วแบบใช้ร่วมกันไม่ได้ แต่ฝั่ง Nintendo นี้ก็ ส่วนใหญ่นะใช้ร่วมกันได้เยอะอยู่ แต่อย่างของเกม Wii อะฮะ ตัวหม้อแปลงกับ Wii U เนี่ยต่างกันนิดเดียว ใช้ด้วยกันไม่ได้ ตัวนี้มาดูกันว่าเป็นหม้อแปลง อะไร เพราะว่าได้ของญี่ปุ่นมานี้ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นไฟญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราต้องใส่ตัว step down นะฮะ อืม Made in Japan นะครับ ของแท้แน่นอน เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบ ดังนั้นเราต้องใส่ตัว step down เพื่อ เอ่อ ลดกำลังไฟจาก สองร้อยยี่สิบ ของบ้านเรา สองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยสี่สิบ หรือ สองร้อยยี่สิบ อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วแปลงมาให้ตัวนี้รับได้ แต่จริงๆผมน่าจะมีหม้อแปลงที่เป็นไฟไทยได้อยู่ แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่ามีไหม แต่ว่าเดี๋ยวใช้นี้แหละ แล้วเดี๋ยว step down เอา step down จะเป็นตัวแปลงไฟ ต่อไปน่าจะเป็นตัวเครื่องนะครับ จริงๆ เดี๋ยวจริงๆได้
แกะให้ก่อน
เอ็น หกสิบสี่ มาหลายครั้งแล้วเวลาเหมากองนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะใช้งานไม่ได้ เพราะน่าจะเป็นเพราะอันนี้เราไม่มีอันนี้ เวลาได้มามันจะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวสำคัญ เขายาวออก <laughs> แต่ที่ได้มาส่วนมากมันจะไม่มี เห็นเขาเรียกว่าเป็นหน่วยความจำนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเครื่อง N หกสิบสี่ มาก รู้แต่ว่ามันเป็น จุดเริ่มต้นของเกมที่ว่าเป็น หกสิบสี่ บิต ที่เมื่อก่อนมันจะ มีบิตน้อยกว่านี้ฮะ พอพอเป็น หกสิบสี่ บิตใช่ไหม ภาพมันก็จะเป็นแนว สาม ดี ละ เพราะว่าเดี๋ยว คนพัฒนาเกมทำอะไรได้มากขึ้นนะครับไปครับผม อันนี้เห็นละเป็นแผ่นเกมเครื่อง Wii นะครับ ถือมือเดียวถ่ายลำบากครับ ก็เลยบางทีต้องหยุดวิดีโอไปก่อนเพื่อไปเอา เอ่อตัวหุ้มออกก่อน เราจะได้จะได้ไม่เสียเวลา เพื่อนๆนะครับ นี่เป็นเกม มาริเพราะว่า เครื่องที่เราเล่นกันส่วนมาก ถ้าไม่ใช่ฝั่ง Sony เนี่ย ก็จะเป็น Nintendo ซึ่งมี เกม Exclusive ออกมาก็คือ Mario จริงๆมีหลายเกมอยู่นะฮะ แต่ว่า Mario นี่เป็นตัวหลักเลย ไหนๆก็มารีวิวแผ่นนี้กัน Super Mario Super Paper Mario นะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเล่นกัน เพราะว่า มีอยู่ในไม่กี่เครื่อง โอ้คู่มือจัดเต็มมาก หนาใช้ได้เลย โอเค ไปดูอย่างอื่นกัน น่าจะเป็นเครื่อง Play สอง เครื่องใหม่ ที่เคย บอกไว้ในตอนรีวิวของตัว Limited Edition ที่ว่าจะมาแทนตัวนั้นนะฮะ เป็นไงกล่องนะ ตอนนี้เล่น Play หนึ่งได้ด้วยนะ เจ๋งมาก ไปฮะ ถ่ายไม่หมด เดี๋ยวต้องตัด ตัวนี้ก่อน ตัดตัวที่หุ้มก่อน จะได้ถ่ายสะดวกนะครับ แป๊บนึง โอ้ โลโก้สวยเลย เอออย่าอย่า <laughs> เดี๋ยวรู้ชื่อจริง กล่องยังสวยอยู่เลยครับ ไม่บุบไม่อะไรเลย มีรอยนิดหน่อยก็เรื่องธรรมดาตามอายุการใช้งาน นี่ชื่อชื่อรุ่นนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ รุ่นแรกๆเลย ดี วี ดี เวอร์ชันสอง เจ๋ง เดี๋ยวตัวนี้เราจะไปแยกออกไปคลิปดีไหมนะ ดูจะเยอะอืม ครับ อ้าว ไฟมันสะท้อนซะงั้น พูดถึงตัว เอ็น หกสิบสี่ เนี่ย ในต่างประเทศน่าจะมีกลุ่มที่เขาฮิตเฉพาะกันของเขานะครับ เพราะว่าผมเห็นมีฝรั่งคนหนึ่งก็ตามเก็บเฉพาะ N ตามบิดตามซื้อเฉพาะ เอ็น หกสิบสี่ เลย ก็น่าจะมีกลุ่มของเขาที่ใจรัก เรื่อง เอ็น หกสิบสี่ อยู่นะครับ อ๋อ แล้วก็จะต้องได้ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวจอย จอยช่วงนี้แพงเลยเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง ตรงนี้ หน้าตาคล้ายจะเป็นตัวไร้สายของจอย แต่ไม่แน่ใจว่าจอยมีสาย สี่ก็คือ อ่า อ่านไม่ออก มีรีโมทให้ด้วยนะครับ เมื่อวานในรีวิวที่เป็นของ Limited Edition อะ จะมีโชว์รีโมทด้วย แล้วมีน้องที่มาคอมเมนต์ให้แบบว่าไม่รู้ว่ามันมีรีโมทด้วย อ่า ตามหลักแล้วมันต้องมีนะ เพิ่งรู้เหมือนกัน นี่มีสาย มีจอย จอยเป็นจอยสั่นด้วยนะครับ ของแท้อย่างนี้ <laughs> แต่จริงๆก็ที่ใช้อยู่ก็จอยสั่นเหมือนกัน แต่ว่าหลังๆอ่ะมันจะมีพวกจอยก๊อปที่เป็นของยี่ห้ออื่นอ่ะ มันก็ไม่สั่นไง มีตัวสาย เอ ไม่แน่ใจว่าใช้ไฟไทยได้เลยไหมนะฮะ เดี๋ยวต้องดูที่เครื่องอีกที แล้วก็สาย เอ วี ตัวเครื่องมีแผ่นแถมมาด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อแบบมือหนึ่งมานะฮะ เราซื้อมือสอง อ่า คนขายก็ใจดี แถมมา แต่ถ้าในเครื่องจริงๆก็จะไม่มีแถมอย่างนี้ เป็นเกมกอล์ฟนะครับ น่ารักเลย เครื่องนี้พิเศษมาก เพราะว่ามันอ่านทั้ง อันนี้เป็นของแผ่น เพย์ หนึ่งนะฮะ แต่ตอนเล่นเนี่ยเป็น เพย์ เพย์ สอง แต่เครื่องนี้มันพิเศษตรงมันอ่านแผ่นแท้ เพย์ หนึ่ง ได้ด้วย อ่านทั้งแผ่นแท้ พี หนึ่งและ พี สอง แต่ไม่อ่านแผ่นก๊อปนะครับ เพราะว่าแผ่นก๊อปนี่ มันต้องเอาไปแปลงตัวหัวอ่านอะซึ่ง เราไม่ได้แปลงเรา ไม่รู้จะแปลงทำไม แผ่นเรามีเยอะมาก มีคู่มือด้วยครับ เจ๋ง อืม ยังไม่ได้เขียนใบรับประกันด้วย แต่คงไม่ต้องเขียนนะครับ เขียนลงไปก็คงไม่รับ มันหมดหมดอายุการรับประกันนานแล้ว เดี๋ยวขอดึงออกมาหน่อย แผ่น พี เอส สอง แถมให้หนึ่งแผ่นนะครับ ก็คือแถมให้อย่างละแผ่นเลย เจ๋งมาก อันนี้เมสซี่สมัยหนุ่มๆนะครับ จริงๆผมเป็นแฟนของบาร์เซโลนานะครับ ได้แผ่นนี้มาก็ เจ๋งเลย เอ่อ นักฟุตบอลทีมบาร์เซโลนาเป็น อยู่หน้าปกอย่างเงี้ย ชอบ <laughs> มีคู่มือครบด้วยนะครับ ทีนี้ก็สามารถที่จะไปชวนใครๆมา Winning ไม่ศาสตร์ได้แล้ว ไปก่อนนี่ Winning ฮิตมากเลย โอเค ยกใหม่ ออกจากกล่องมาได้แล้ว ค่อนข้างยากเลยฮะ วิธีง่ายก็เหมือนเดิม เหมือนที่ทำตอนรีวิว พี เอส สาม ก็คือคว่ำกล่อง แล้วก็ค่อยๆเอามันออกมาฮะ ที่จริงผมสองจิตสองใจอยู่ตอนแรกว่าจะรีวิวมันเลยดีไหม เพราะว่า ผมมี ตัว พี เอส สอง ที่เป็นเวอร์ชันเจ็ด ที่เป็น Limited Edition สีขาวด้วย กะว่าจะรีวิวเปรียบเทียบกัน แต่ว่า ไหนๆมันก็เป็นการเปิดกล่องแล้ว แล้วก็ถือว่า รีวิว รีวิวไปเลย แล้วเดี๋ยวอันนั้นก็ค่อย ตัดส่วนของการรีวิวเครื่องนี้ไปเปรียบเทียบกัน ก็น่าจะได้ หรืออาจจะต้องเปิดรีวิวซ้ำอีกทีนึงครับ เพราะว่าจริงๆก็ยังไม่ได้รีวิวละเอียดอะไรเท่าไหร่ มาดูกันฮะ ตัว โฟมก็ทำมาเฉพาะสำหรับตัวเครื่องมันเลย กล่องนี้ต้องเก็บนะครับ เพราะว่า เวลาขายต่อเนี่ย ขายพร้อมกล่องมันได้ราคามาก อ๋อ ด้วยความที่มันเป็นรุ่นหนึ่งนี่เอง เพราะรุ่นแรกๆอ่ะ มันเพิ่งทำต่อมาจากตัว เพย์ วัน ใช่ไหม มันก็เลยเก็บคุณสมบัติการเล่นแผ่นของ เพย์ วัน ไว้ อ่า ถ้าเราจำตัวรุ่น Limited Edition ที่ พรีเซนต์ไปเมื่อวานได้ นี่ตัว Limited Edition เห็นไหม มันจะต่างกัน ไม่ใส โปร่งใส โปร่งแสง เออ อืม ทึบแสง เรียกอะไรไม่รู้ <laughs> ก็เห็นว่ามันมีความต่าง รุ่น Limited Edition เนี่ย หนักมาก ก็คือเป็นเครื่องอ้วนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นสาม เอ๊ะ เพิ่งเคย เพิ่งเคยเห็นรุ่นหนึ่งเนี่ยนะ ยังอะไรอะไรก็ยังดูใหม่อยู่ ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ เออ นี่ PlayStation สอง รุ่นหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ตรงกันไหมนะกับตัวกล่อง จำไม่ได้ละตัวกล่องอะไร Made in Japan แต่นี่อะไรไม่รู้ ของรุ่น รุ่น รุ่นหลังๆมันไม่มี แต่มันยื่นออกมาอย่างนี้ เสี่ยง เสี่ยงไปกดโดนอย่างนี้เลย ทุกอย่างยังสภาพดีอยู่นะครับ การครับ เดี๋ยวถ้าคลิปส่วนนี้จะไปโผล่อีกคลิปหนึ่งด้วย ในส่วนของ เพราะผม คงไม่แค่ unbox นะฮะ เพราะว่า เราต้องรีวิวเครื่องนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เล่นแผ่น เพย์ หนึ่ง ได้ ดังนั้นถ้าเราจะมา unbox อีกรอบในแผ่น ในตอนรีวิวเครื่องนี้ในแผ่น ในตอน test test การใช้งาน มันก็จะแบบไม่ว้าวแล้วไง <laughs> เพราะมันเคยทำมาแล้ว แต่ว่า มันจะไม่มีส่วนนี้ก็ไม่ได้ ก็อาจจะต้องแบบ เอ่อ ตัดต่อเข้าไปอยู่ในส่วนของวิดีโอใหม่ด้วย แต่ การ โอ้ยหนัก การแกะกล่องยังไม่หมด การ unbox ยังไม่หมดนะฮะ มันจะยังมีของอีกชิ้นหนึ่ง แล้ว เป็นจอยของ เอ็น หกสิบสี่ นี่เองครับ เป็นจอยหน้าตาดีนะครับ จอยของ เอ็น หกสิบสี่ อันนี้จะเป็นใส่ ที่ทำให้จอยมันสั่น สมัยก่อนมันทำแยกไว้ ขายต่างหาก นี่เป็นตัว เกม รุ่นแรกๆที่ทำปุ่มโยกฮะ ดีไซน์ออกมาน่าใช้งานมาก สมัยก่อนคงแบบหรูหรา หมาเห่า <laughs> หมาเห่า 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 ว่าจับอย่างนี้ก็ได้ จับแบบนี้ก็ได้ เราเล่นแบบนี้ หรือเล่นแบบ มือกว้างๆก็ได้ ถือมือเดียวก็เลยรีวิวกันจับสองมือให้ดูไม่ได้นะ แต่จริงๆผมคิดว่ามันเจ๋งมาก ก็ขอจบการรีวิวกล่องนี้ไปเท่านี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีกล่องหนึ่งเอามารีวิวด้วยเลยไหม แต่ถ้าไม่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ มีสาระให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาทุกคน ดูแล้วได้อรรถรสมาอีก ส่วนของการที่ใช้ไมโครโฟนเพิ่มเข้ามาเนี่ย ทำให้เสียงมันโอเคขึ้นไหม ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม